วันนี้จะมาสอนพับดอกริบบิ้นเจ็ดแฉกนะคะ ขนาด ห้าจุดห้า เซนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นเบอร์สองนะคะ แม็ก กรรไกร บล็อกดาวเจ็ดแฉกนะคะ ลูกแม็กค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะสอดริบบิ้นขึ้นมาจากข้างล่างนะคะ วางริบบิ้นตรงปลายตรงเลขเจ็ดนะคะ ปลายริบบิ้นให้เหลือปลายริบบิ้นเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปนะคะ หนึ่งหมุนซ้าย สองหมุนขวา สามหมุนซ้าย สี่หมุนขวา ห้าหมุนซ้าย หกหมุนขวา เจ็ดหมุนซ้ายนะคะวางปลายริบบิ้นให้ตรงกับปลายดอกนะคะ เกสรให้อยู่ตรงกลางนะคะ แม็กตรงกลางค่ะ ตัดค่ะ